ไลฟ์สดใน YouTube ครับ โอเค อันนี้มาพบกับลูกค้านะครับ เป็นคันเดิมเป็น ซี บี หกห้า แปลงเป็นเอสพันนะครับ
ชอบ
อืม จากเดิมจากเดิมตอนแรกเป็นไงครับ
ต่างกันเยอะเลย
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือแปลงมาก่อนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับแปลงมาก่อน
อ๋อ
แต่ไม่พอใจที่แปลงมารอบที่แล้ว
อ๋อ ไอ้คราวคราวคราวที่แล้วนี่แปลงเป็นสีอะไรมาเอ่ย
อันนี้พอใจ สีแดงขาว
อืม แล้วรู้สึกคุณภาพงานไฟเบอร์กับงาน เอ บี เอส เป็นไงบ้างครับ
เอ บี เอส ดูดีเยอะ ดูดีกว่าเยอะครับ
อืม ถ้างานไฟเบอร์มันก็จะแตกจะลอกเยอะนะ
ใช่แตกลอกไม่เนียนนะ อันนี้เนียน
ไม่เนียน อันนี้เนียนใช่ไหมครับ
เนียนตา เนียนตา
อืม ความรู้สึกแรกที่เห็นรถรู้สึกไงบ้างครับ
คิดว่าไม่ใช่รถตัวเองอ่ะ
<laughs> คิดว่าไม่ใช่รถตัวเองเลยเหรอครับ
ใช่ เฮ้ยผิดคันปะวะ
เยี่ยมนะ อืม อันนี้อันนี้ทำอะไรไปบ้างครับอะอะไรแต่งไล่อะไรแต่ง อย่างอันเนี้ยครับ
เยอะจำไม่ได้อะ
<laughs> ไอ้อุจจะอุดอุด
ช่างจัดให้ช่างจัดให้
อุจจะจกของ ไลเทคนะฮะ อ่า อันนี้ประมาณสองสองพันกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะ
อ๋อ
ที่ที่ส่งมาให้
อืม อันนี้ก็เป็นอะไรนะครอบโช้คนะครับ
ชอบชอบ
ครอบโช้คครอบโช้คของอะไร
ของโอลิน
ของโอลินนะฮะ ของตรงรุ่นนะฮะ เดี๋ยวเหลือใส่ข้างบน
รุ่นเลย
อันนี้ก็ฝาเป็น เอ บี เอส แล้วก็นี้เป็นเรือนไม้นะฮะ เรือนไม้ครับ